สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณของอินทราสแควร์นะครับเอ่อก็จะเป็นแบบตลาดนะไอตลาดประตูน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะพากันเดินไป เดินเล่นไปซื้อของวันนี้ว่าจะแบบว่าไป เอ่อเดินตลาดประตูน้ำแล้วก็ดูเสื้อผ้ากันนิดนึงนะว่าจะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสามนะครับคนก็จะเยอะนิดหนึ่งเนาะช่วงนี้ นี่ เดี๋ยวเดินไปข้าม เดินไปข้ามสะพานลอยทางด้านนู้นนะครับ ราชปรารภสี่ โอ้โหต่างชาติก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวยาวเราต้องเดินยาวๆไปถึงนู้นเลย โอ้ด้านนี้ก็ ขายของ ร้านขายของ เดี๋ยวพาเดินเล่นนะครับ อินทราสแควร์ อยู่ทาง ซ้ายมือของเราเราต้องข้ามสะพานลอยไปนะครับ ราชปรารภ หก แต่ถ้าเดินไปเรื่อยๆก็จะถึงแอร์พอร์ตลิงก์ราชปรารภนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ไปเราจะข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งไปทางนู้น โอ้คนเยอะมาก มีแบบ มีรถทัวร์นักท่องเที่ยวด้วยอ่ะ ตอนนี้เราลงมาจากสะพานลอยแล้วนะครับข้ามฝั่งมานะเพราะว่าเรานั่งรถมาจากบ้านนะครับเอ่อถ้ามาจากห้วยขวางของเราก็จะประมาณสายห้าหนึ่งสี่แล้วก็สายเจ็ดสามนะเดี๋ยวพาดูว่ามีรถอะไรผ่านมาบ้างนะครับนี่ อินทราสแควร์มีสายหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามแปดห้าสี่หกสองเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสามเก้าหนึ่งสี่ศูนย์สองศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่ห้าหนึ่งสี่ห้าสามหกแล้วก็ เอ สามนะครับ ไป เดินต่อ เดี๋ยวบรรยากาศ ประตูน้ำ ไปเดินดูกัน ว่ามีอะไรน่าสนใจ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะ เดี๋ยวลอง พาเดินชมพาเดินชม โอ้ตอนนี้บ่ายสามนะบ่ายสามแต่ว่าแดดแรงมาก เนี่ยสายเจ็ดเจ็ดนะครับ สายเจ็ดเจ็ดสายห้าสิบสี่ เนี่ยห้าสี่ก็ห้วยขวางเหมือนกันนะห้าสี่ก็ มาได้แต่ว่ามันต้องมาตรงตลาดห้วยขวางราชปรารภหนึ่งนะครับ นี่ไง เดี๋ยวตามเขาไปนะเดี๋ยวให้เขาเดินนำ โอ้ แดด โอ้ โหอากาศแบบว่าสุดยอดมากตอนนี้ก็คือ แสงแดดจัดมากแล้วก็เอ่อ ดู ชิล นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวดูชิล มาซื้อของกัน ริมทางนะครับก็จะมีขายประมาณนี้ เราไปเข้าทางไหนอ่ะ เอาเราจะไปเราจะไปไหน เราจะเดินไหนก่อน
เดินในนี้ก็ได้ในตลาด
เดินเดิน ขอเดินแบบ ชมบรรยากาศ เสื้อผ้า ของใช้ นู่นไง ด้านใน เออ มันมีซอยอยู่ข้างในว่าที่เขาเป็นซอยแบบ ซื้อของอะไรเงี้ย อืม เออ นี่เข้าซอยนี้ก็ได้ อุ้ย <laughs> กับข้าว เพราะตรงนั้นเขาปิด ถ้าเราเข้าซอยตรงนี้ดีกว่า คือตอนนี้เรามาแบบช่วงค่ำแล้วนะทุกคนบ่ายสามแล้วเนาะมันก็อาจจะแบบว่า ร้านก็อาจจะไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ ร้านเสื้อผ้า กางเกงมวยไทย เนี่ยตรงเป็นตลาดอยู่ตรงแบบ อินทาสแควร์นะครับก็ เสื้อผ้าอะไรต่างๆเยอะแยะเลยเนี่ยกางเกงช้างเยอะมาก อุ้ยซื้อ ซื้อกางเกงช้างแบบเยอะๆไป ใส่นะไปต่างจังหวัดเนาะ ง่ายดีพกแต่พกแต่กางเกงช้างไปอย่างเดียวเราจะได้ไม่ต้องแบบเอ่อเตรียมเสื้อผ้าอะไรขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวลองเดินดู เฮ้ย เสื้อ <laughs> เสื้อผู้ใหญ่บ้าน เสื้อรุ่นพ่อไอ้เสื้อผู้ใหญ่บ้าน เอาเราต้องไปทางไหนอะ เราต้องไปทางไหนต่อ โอ้ยด้านในก็เสื้อผ้าเยอะเหมือนกันเนาะ มีร้านกระโปรงมีเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าใครจะมานะทุกคนแนะนำให้มาตอนเช้านะประมาณแบบช่วงตีห้าหกโมงเงี้ยได้เลยนะอันนี้คือ <laughs> เรามากันช่วงเย็นเพราะว่าจริงๆอ่ะเราจะไม่ได้มาเดิน ใจจริงก็อาจจะไม่ได้มาเดินตรงนี้นะเราจะไปเดินที่แพลตินัมแฟชั่นมอลล์นะก็จะเป็นแบบในห้องแอร์แต่ว่าอันนี้คือ มาเดินเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนแบบรู้ก่อนว่าแถวนี้มันก็จะมีแบบประมาณนี้เหมือนกันอย่างนี้นะฮะ ของเต็มเลย โอ้นี่ไงซอยนี้ ซอยนี้ของเยอะมาก ผ้าถุง เสื้อสองร้อยห้าสิบนี่เสื้อเสื้อคุณยายร้อยเก้าสิบบาท เสื้อเสื้อเสื้อมีกางเกงมีเสื้อผ้าตัวละร้อยยี่สิบเนี่ย เยอะมากเลยอะ กางเกงขาสั้นก็มีนะครับ อุ้ยกางเกงช้าง ตัวนู้น อืม เสื้อช้างเสื้อผ้าช้างเยอะมาก ชุดเด็กร้อยยี่สิบบาท ร้อยห้าสิบ โอ้ยกางเกงกางเกงนี้ตัวละแปดสิบ นี่กางเกงกางเกงขาสั้นนี่ตัวละแปดสิบนี่ใส่ ซื้อใส่ไปทะเล เนี่ยกางเกงขาสั้นตัวละร้อยยี่สิบ โอ้ยเยอะแยะเลยอ่ะ
เสียงการันตีขนาดนี้
เกงขายาวอู้กางเกงตัวละร้อยสามสิบเองเกงขายาวผู้หญิงอะ
ใบหยกแกลเลอรี่แฟชั่นอารีนาอารีนา
อารีนาอารีนากระเป๋าก็มี โอ้ยนักท่องเที่ยวเขาก็ชอบมาอุ้ยนี่ซื้อกางเกงกางเกงไปทะเล เนี่ยกางเกงไปทะเล ซื้อไหมสนใจไหม เนี่ย เป็นลายลาย อุ้ยตรงนี้มี เสื้อหมัดกระแล่ง <laughs> นู่นมีแบบว่าโซนนั่งกินโซนนั่งดื่มมาดื่มมาดริงได้นะครับ อันนี้ก็ พาดูคืออันนี้เราอาจจะมาแบบเราอาจจะมาแบบดึกเกินเย็นเกินไปแล้วอ่ะเพราะว่าที่นี่เขาก็แบบ เปิดกันไม่เย็นมากนะฮะ เดี๋ยวหาแบบ นี่ไง หาดูแบบว่ากางเกงขาสั้นนี่ตัวเก้าสิบเก้าบาท โอ้โหเสื้อใหญ่มาก <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวเดินเดิน ชุดชั้นชุดชั้น นี่ โอ้โห มีเสื้อกีฬา
Thailand Handmade ชั้น บี และชั้น สี่ใบหยกสอง
โอ้โหของเยอะมาก เนี่ยที่เขาจะแบบมาซื้อเสื้อกันในตัวละแปดสิบเลยนี่ ชุดด้านนี้ก็แบบแม้ราคาไม่แพงนะ ให้ดูบรรยากาศ โอ้กางเกงขาสั้นสองร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบกางเกงใส่ไปเล่นน้ำ ถ้าใครจะไปทะเลบ่อยๆนี่คือสามารถที่จะบอกว่า <laughs> มาช้อปปิ้งที่นี่ได้เลยนะแล้วที่นี่คือเปิดเพลงด้วย แล้วก็ต้องพูดนิดนึงอะเนาะให้เสียงแบบว่ามันกลบกบเพลงนิดนึงนะทุกคน อ๋อที่นี่คือเขาเริ่ม น่าจะเริ่มเก็บแล้วล่ะ บ่ายสาม ถ้ามาให้มาเช้าเด้อ ให้มาแต่เช้า ดู อุ้ยด้านนู้นทำไมคนเยอะ ไปทางนี้เหรอ อ่ะไปไปก็ไป อ่าคราวนี้แหละคราวนี้แหละ จะติดลิขสิทธิ์แล้วคันนี้ <laughs> เพลงเกาหลีด้วยอ๋อโอ้ยกางกางเกง อ๋อนี่เขามาไลฟ์อันนี้กันเนี่ยเขามาไลฟ์ขาย ดูเนี่ยชุด ชุดกางเกงขาสั้นกางเกงขายาวร้อยเก้าสิบบาทเองนะทุกคน ราคาไม่แพงนะ ชุดนงชุดนอน อ่า รองเท้า โอ้โห โอ้โห ของแบบว่าเยอะแยะเลยกางเกงยีนร้อยแปดสิบนะครับเนี่ยกางเกงโอ้โหเสื้อผ้าชุดช้างชุดอะไรก็มีนะ เนี่ยชุดเสื้อผ้า ตัวละเจ็ดสิบแปดสิบหนึ่งร้อยร้อยหกสิบเนี่ยโอ้โหร้อยสิบเป็นชุดเลยอะ โอ้เราออกมาทางนี้แล้ว ตอนนี้เราก็ทะลุออกมาซอยหลักแล้วนะครับอันนี้น่าจะแบบไปทะลุกับ ไอ้นี่ได้นะ อ๋อนี่ไงใบหยกแกลเลอรี่ ตรงนี้ก็คือจะเป็นถ้าเดินออกไปเนี่ยคืออินทาสแควร์เป็นตึกใบหยกแล้วนะครับนี่ด้านหน้าของเราตึกตึกใบหยกเราต้องออกไปด้านหน้าปะ ไปทางเราต้องไปทางนี้ปะไปไปประตูน้ำที่เป็นแบบประตูน้ำแพลทินัมเฮ้ย เสื้อ เสื้อช้าง อ๋อเขาทำเป็นเสื้อยืดด้วย ไหนเดี๋ยวเราจะ ให้ดูประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันหลังถ้าแบบมาตอนเช้าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายแบบตอนเช้าให้ดูอีกรอบนึงเนาะแต่ตอนนี้คือแบบมันมันมันมืดมันค่ำแล้ว ร้านค้าแต่ว่าจริงๆอ่ะค่ำก็ยังมีนะเพราะว่าเขามีแบบตอนกลางคืนมีอะไรด้วยนะบางจุดเนี่ยก็จะเปิดแบบมีตลาดกลางคืนมีอะไรอย่างนี้ด้วยประมาณบางที่เขาจะเปิดถึงประมาณห้าทุ่มเนี่ยนะครับ แต่ว่าพอดีว่าเรา เราจะไปตรง แพลตินัมแฟชั่นมอลล์ โอ้ร้อยหกสิบ คือแบบ ส่วนมากก็คือหลักร้อยอะร้อยกว่า <laughs> ร้อยกว่าบาทอะมันก็จะไม่ได้แพงมากกว่านั้นนะทุกคน ของของใช้ มีแบบเยอะมาก เสื้ออู้นู่นเสื้อร้อยยี่สิบบาทร้านนี้ ชุด เนี่ยดูดิชุดร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ แต่ว่าที่เราบอกราคาส่วนมากเขาก็จะเป็นแบบว่า เอ่ออาจจะเป็นราคาส่งเนาะ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย เสื้อผ้า โอ้ โอ้ย ดูนักท่องเที่ยวก็เยอะอะไรก็เยอะ
Mau Lisa Terakota sembilan puluh delapan ribu aja, Wak, sembilan puluh delapan ribu.
อุ้ยนี่กางเกงยีน กางเกงยีนกางเกงยีน โอ้ แล้วก็ดูไปด้วยแล้วก็ให้ถ่ายไปด้วยนะจะเงียบบ้างอะไรบ้างเฮ้ยกางเกง อุ้ยกางเกงขาว กางเกงขาวทุกคน อ๋อเป็นกางเกงตัวละร้อยบาทเท่านั้นเอง นี่ โอ้ของกิน อืม ก็มีหลายแบรนด์เนาะ อ๋อด้านในก็มี ศาลพระภูมิซอยสอง เสื้อ โอ้โหเสื้อเสื้อนี้ ในในต็อกในต็อกต็อกขายตั้งตัวละสองร้อยกว่าบาทที่นี่ขายตัวละเจ็ดสิบบาทราคาส่งสามตัว ก็ ถ้าในต็อกต็อก ซื้อก็ได้ตัวเดียวแต่ที่นี่ซื้อได้สามตัว โอ้น่ากินจังเลย อืม คุณมาซื้อที่นี่ได้เลยนะ <laughs> ถ้าถ้าใครอยู่ใกล้เอามาตลาดประตูน้ำมาทุกคนเพราะว่าเนี่ยเราสังเกตแล้วคือแบบบางบางตัวเราเคยแบบดูใน เอ่อตอกตอกเนาะก็คือราคาเขาจะแบบว่า สองร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาที่นี่เจ็ดสิบบาทคือแบบโอ้ย บางตัวคือแบบร้อยหนึ่งบางตัวร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบร้อยสามสิบอย่างเงี้ยราคาแบบถูกเวอร์แต่ว่าต้องซื้อสามตัวน้องลาบูบู โอ้นี่ไง มาด้านนี้แล้ว เราอาจจะแบบพาดูไม่ได้เยอะมากนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปแบบที่ Platinum Fashion Mall ที่อยู่ด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับเราอาจจะไม่ได้ถ่ายแบบเยอะแยะเนาะ เพราะว่า ขึ้น <laughs> ไปข้างบนก็จะไปช้อปปิ้งก็เลย พามาตรงนี้ก่อนมาดูตรงนี้ก่อนคร่าวๆเนาะ โอ้ ประตูน้ำนี่นะครับตลาดประตูน้ำ ยาวไปถึงนู่นเลยด้านใน ถ้าใครบอกว่าชอบ นั่นนั่นนั่น วนละวนละ อะไร
กระเด็นอาจจะซื้ออะ
โอ้โหเนี่ย
มีอันนี้เปรี้ยวไหม เท่าไหร่ ก็ซื้อได้ไหม หนีไหม
ระเบิดเลยระเบิด ระเบิดตุ้มตำตุ้มตำเลยทีเดียว
อืม เราซื้อไปก่อนไหม
อ๋อก็เอาอันนี้เนี่ยก็
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเรา นี่บรรยากาศนะครับทุกคนที่ตลาดประตูน้ำนะครับถ้าใครมาก็ลองแวะมาช้อปปิ้งต่างๆได้นะครับเนี่ยเดินเข้าไปด้านในคือถ้ามาก็คืออาจจะมาตรงเป็นแพลตินัมที่เป็นแบบแอร์ก็ได้แล้วก็เดินตรงมาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราพาไปดูซอยว่าซอยอะไรนะครับ เนี่ยแล้วก็เดินเข้าไปด้านในแล้วก็ไปซื้อตึ๊ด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 หรือว่าลงตึกอินทาสแควร์ก็ได้ที่เรานั่งรถมาแล้วก็มาลงที่อินทาสแควร์แล้วก็เดินนะวนๆให้ดูประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเดิน นี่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  โอ้ย เนี่ยเสื้อผ้ากางเกงขาสั้นห้าสิบบาท กางเกงขาสั้นห้าสิบบาท สุดยอดนะ ไป เดี๋ยวเดินยาวๆไปนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวจะพาแบบ นี่จุดหลักของเราคือเราจะมาที่ Platinum Fashion Mall นะครับมันจะเป็นห้องแอร์นะก็จะเย็นสบายหน่อยแต่ว่าถ้าใครแบบว่า จะได้แบบราคาถูกๆเลยก็คือมาตรงที่เราเดินจุดแรกนี่แหละทุกคนราคาแบบถูกเวอร์ มีแบบตัวราคาแบบถูก เต็มเลย สองร้อยเก้าสิบสองร้อยเก้าสิบอ่านี่เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้ เนี่ยเนี่ยถ้าใครมานะครับให้มาที่เพชรบุรียี่สิบเอ็ดนะครับเนี่ยตรงนี้เลยเพชรบุรียี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เดินเข้าไป เข้าไปด้านในพอถึงเพชรบุรียี่สิบเอ็ดปุ๊บแล้วก็เดินเข้าไปด้านในแล้วก็ไปช้อปปิ้งสินค้าต่างๆด้านในได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศตอนช่วงบ่ายสามเดี๋ยวเราจะเดินไปด้านนี้เพื่อที่จะ ไปแพลตินัม อืม ขายของเต็มเลย แต่ว่าในแพลตินัมเราอาจจะไม่ได้ถ่ายนะทุกคนเพราะว่าเราจะช้อปปิ้งจริงจัง <laughs> กรุงทองพลาซ่า เนี่ยเดินยาวไปก็ยังมีแบบว่าของ ให้เราดูดูอีกเยอะอยู่นะ เนี่ยยาวไป ว้าว กรุงทองพลาซ่านี่ใครมาช้อปปิ้งกรุงทองพลาซ่าก็มีของขายนะครับที่นี่คือจะมีแบบว่าหลายห้างนะที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ โอ้แต่แบบร้อนมากตอนนี้ร้อนจัดเลยอะ คือตอนนี้ อากาศมันอยู่ประมาณ เอ่อ feel like นะที่คนจะรู้สึกได้อยู่ประมาณสี่สิบเจ็ดองศาสี่สิบเจ็ดองศา ร้อนมาก นี่เลย บรรยากาศ ประตูน้ำนะครับด้านซ้ายก็คือเป็นประตูน้ำที่เป็นแบบว่า ธรรมดานะแล้วก็ด้านขวาเป็น Platinum Fashion Mall ก็คือเป็นประตูน้ำแบบแอร์นะครับถ้าใครแบบว่าจะมาก็ มาได้สองฝั่งนะครับแล้วก็ถ้าเราจะไปห้างก็คือแค่เดินตรงนี้เลี้ยวขวาไปเดินไปก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับ มีท่าเรือด้วยท่าเรือประตูน้ำนะครับอ่ะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ห้าง Platinum Fashion Mall แล้วนู่น เดินตรงไปก็เป็นพันพันทิปพันทิปเป็นแบบ บี ที เอส แล้วนะครับถ้าเดินไปทางนั้นนี่ นี่กับเข้าห้าง ขึ้นตรงนี้เลยจบจบ ลงข้างล่างไหมหรือว่าขึ้นบน อ่ะ ไปไปไหนก็ไป อ่ะประมาณนี้นะครับทุกคน